ดูหัวช่างสีครับ <laughs> ขาวเต็มหัวเลย ก็เมื่อกี้ติดที่แต้มไว้อะมันแต่ว่ามันหลุดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี FC ด้วยครับอ๋อนี่ฮะ เอาเครื่องที่เจ้าของเขาเอามา เนี่ยเอามาวางแล้วเนี่ย จะวางอะไรจะยกดำเลย ไม่ใช่ว่าเขายกแล้ว โอ้น่าจะยกแล้ว โอ้ดูไอ้วินบนเขามี วินใหญ่ด้วย ไอ้ข้อแรกเป็นวินใหญ่ข้อ2 3เป็น3 นิ้ว ไอ้แพ็คเขายกดำแล้วเหรอ ยังไม่ยก เมื่อไหร่จะยกเดี๋ยวนี้อ่ะ เดี๋ยวช่างตั้มกำลังไล่เชื่อมเก็บไอ้พวก เพลาที่ วางตามตำแหน่งเมื่อวานเนี่ย ช่างทำช่างเชน ช่างเชน จัดให้แน่น นะครับ ไอ้ที่เกาะ คอเกาะไอ้ที่ไว้ล็อกแหนบอ่ะนั่นแหละโอเคเลย เชื่อมสองคนครับ ฝั่งนี้ก็ช่างเชน ฝั่งโน้นก็ช่างตั้ม เชนดับเพลาคุณนะ ดับเพลาอ่ะ ว้าเซยนับเลยงูตัวไม่จบนี่ ซาบนี่ลิง มันด่าอันนี้ท้ายมันจะปูเลย เตือนแจ้เงี้ยเงาะ ด่าอันนี้ท้ายเป็นนิ่ง นี่
เอ้ย
มาด่าไม้กันสารนัว นี่ด่าไงนี่ด่า นี่โค ไอ้ล็อกแนบ ตะขอล็อกแนบ
น้ำจิ้มรสมะโร
นี่แจ่มเลย ช่างตำเชื่อมเก็บแล้วครับ ไม่รู้จะเอาไปส่งเข้าไปทางไหนนี่ เจ็บกรึงนะเชน เจ็บกรึงเลย เลยดำไว้ลงเนาะ ฮะ เลยเว้ย
เฮ้ยมันมีแค่ตัวอยู่
แว่นตาเอา
โอ้ย มือ
<laughs> ก็นี่แว่นตา
ล็อก เต็มนี่เหรอนี่ เมา เป็นพิเศษ นี่เหรอนี่เหรอ
การนี่แว่นตาเลยนะ
ดำเดียวเหมือนชื่อเรียนของชื่อเป็นแต่ เชื่อมยาแหละ
ทุกตรงเนี่ย
ฮะ
ทุกซอกทุกมุม
ยี่จำเลือดำฉันดูเต็มว่ะ
เลยดำ หรือดำ บอกนู้จำมันนี่นะบอก หรือดำไม่ด้วยอ่ะ ไอ้ใจมันเส้นดิ จะยกดำให้ดูครับไอ้เชนออกมาก่อน เอามาไอ้หนู ถ้ามึงไม่อยากบี้อยู่ในนั้น
ล็อกได้ไว้เหรอ ไว้ก็สแตมนะล็อกไว้เตะ
นี่ โห
เอ้ยเขาล็อกเลย
ลงอะไรไปอ่ะ
แต้มอีเซนเซ่นี่ไว้ เอาเลยระบบได้
ผ่านแล้วเอาเลย
โอ้แสดงว่าแห้งเติมวะ
คิดได้สตาร์ทเนาะ มองนึกตานี่
ชื่อบอกว่า
ไปได้ไหมเมนูเตรมวย
หรือไกลเต็งขึ้นไป
นี่ฮะเตียด โอ้ดูหัวช่างสีครับ <laughs> ขาวเต็มหัวเลย ว่าเชนไอ้ใส่ตุยแล้ว ไอ้จับคาเรมงดิ วันนี้ก็เป็นเครื่องของลูกค้านั่นแหละครับคันนี้แหละ แหมเสียงนิ่มเชียว เหมือนจะแรงดีครับ โม ดีไฟมาหรือเปล่าไปดู ก็เมื่อกี้ติดที่แต้มไว้อะมันแต่ว่ามันหลุดแล้ว โอ้โอ้เสร็จ อยู่หลังรถหลบตกหมดแหละ ยกได้สูงมากนะโย
แล้วเราลืมเรื่องจะได้เนี่ยนะ มาได้
โอเคเลย จำ ว่าเชนตุยเหรอ ว่าทุ่มๆนี่เด้ หาขอนใหญ่ๆหน่อย กันไว้กันไว้ครับ แต่เคยยกไว้ยกค้างไว้ประมาณ 2-3 วันก็ยังไม่มีรอยรั่วครับ มันก็ผ่านแล้วแหละ อ๋อเดี๋ยวช่างเชนจะเชื่อมต่อฮะ เดี๋ยวเราไปดูเรากัน โอ้ มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวจะเอาออกจากไม้กันสั่นแป๊บนึง
ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดไป
นี่ครับ มอดอะไรแต่เชนเชื่อมอไอเติมเลย
มอดลูกตรม
โอ้หนุ่มกันนอง
เลือกงาปัววะ เอาหนู
เอาอยู่ไม่แรงมาลือเพลิงที่ได้ปะ
แล้วล็อกอันนี้
นี่ ไอ้ล็อกรานะ นี่ครับไหลเชื่อมล็อกให้หมดครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้เชื่อม เชื่อมฝั่งโน้นก่อน เพลาก็เดี๋ยวก็ทำครับเพลา
ต้องเต็มคิมเนี่ย
ให้เราเซตุนองตะแก่
มน ยานต้อง
สวมเกียร์ ปุ๊บเรียบร้อย
ใส่ดิบ
แจมเลย ครับล็อกแหนบหน้าหลังนี่
กินไอ้ขี้
อันนี้มันของเขาหรือของเราแบบเนี้ย โอ้ แรงดีเสียงนิ่มเนี่ย เมื่อกี้ติดเขาเชื่อมติดตรงนั้นอะ ตรง ขาในกระบะโอ้ยังยกขาดหมดเลย นี่ก็ หาที่วาง เสด็จเฮาเอ้ย เบนเฮาเครนกี่เฮาเอ้ยค่ะเฮียบ
เงียบ គេហៅ เงียบ
เฮียบเลยตัวอุ้ย
เงียบគេហៅเงียบอันนี้เอาเงียบ
เฮียบแปลว่าอะไร อันนี้ไม่ใช่เครนนะนี่มันเป็นเฮียบ
เครนอีกอย่างหนึ่งเงียบ
เฮียบก็ขแมน มอยเตี้ยชินมอยเตอ
นี่ก็ช่วยเชิญ
อันนี้มันตึงแน่นดีนะนี่
นะ
อาสาแรกแนบนี่
ก็ได้เยอะ
หนูให้ใครด่าด้วยค่ะก็ดื้อตัวค่ะ เอลทำไมเหรอ นี่ตรงนี้ก็เป็นชัดดีครับ นี่บูทบนแล้วก็ข้างล่าง แจมเลย ใส่ไปเถอะทีเนี้ยจะใส่กี่ตันนะแล้วแต่ท่านเลย โอ้ยอยากมีเพลาอยากมีเพลากลาง ผมไม่เพลากลางนี่กรึ๊ดเธอเบรเลยชิน ตัวบรีโมเธอเบรจะมาดิ เธอเบร เบรรถ โอ้เบรกยังไม่มี คลาด แต่ก็ยังไม่มี นี่ขับไม่ได้หรอก ต้องรออีกสัก ประมาณ2 วันนะได้ขับแน่ ก็นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็
แล้วนึกวางๆมันชื่อมันเอาเจ๊
มาชมประมาณนี้
เหงาว่าคือ
ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ